อ่ะโอเคนะคะ มาต่อกับ คลิปที่สามของเรานะคะ เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วเนาะในคลิปที่สองเนี่ยว่าได้เรียนเขียนกราฟกันไปแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าปัจจัยค่ะที่จะเป็นตัว อ่าปัจจัยที่จะเป็นตัวกำหนดการเปลี่ยนแปลงอุปสงค์หรือความต้องการ ของความต้องการซื้อของเราเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่า ถ้าเกิดสินค้าเปลี่ยนราคา เปลี่ยนเนาะเส้นกราฟเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมย้ายไหมย้ายโยกย้ายโยกย้ายไหมไม่โยกถูกไหมคะเส้นจะอยู่ที่เดิมแต่ย้ายอะไรย้ายแค่จุดใช่ไหมอ่าสินค้าเปลี่ยนราคาเปลี่ยน อ่าราคาสินค้าเปลี่ยนราเอ่อปริมาณของสินค้าเปลี่ยนราคาเปลี่ยนถูกไหมเส้นไม่ย้ายย้ายแค่จุดนะต่อมาค่ะเราจะมาดูทฤษฎีที่สองนะคะถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมาละสินค้าเป็นยังไงคะเปลี่ยนแปลงนะแต่ราคาเปลี่ยนไหม ราคา อ่า เปลี่ยนไปนะคะเพราะปริมาณในการซื้อสินค้าเปลี่ยนแปลงไปเพราะปริมาณอุปสงค์อื่นๆก็คือพวกรสนิยมอะไรเงี้ยโฆษณาอะไรที่ครูบอกเงี้ยตัวใดตัวหนึ่งเปลี่ยนโดยที่ราคาเปลี่ยนไหมคะดาราราคา ไม่เปลี่ยนนะอันนี้คุณน่าจะทำสไลด์ผิดนะคะราคาไม่เปลี่ยน นะ แก้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะอ่ามาดูทฤษฎีแรกนะคะเขาบอกว่าถ้าปริมาณซื้อเพิ่มขึ้นนะสินค้าเปลี่ยนนะคะอย่าลืมนะ อันเนี้ย จำเลยนะ หนึ่งเลยเราต้องดูตรงนี้ให้ดูอะไรเลยอ่ะหนึ่งเลยสิ่งที่เราต้องดูคือดู สินค้า กับราคา อืม ให้จำไว้นะคะสองค่ะเนี่ยเราดูเลยสินค้าเปลี่ยนแปลงไหมสองค่ะดูที่ราคาดูเลยนะโดยทฤษฎีแรกเนี่ยเขาบอกว่าค่ะถ้าปริมาณซื้อเพิ่มขึ้นนี่ก็คือปริมาณซื้อใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นนะราคาเนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลย ราคาเหมือนเดิมราคา อ่า ราคาอยู่เหมือนเดิมนะคะราคาอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยก็คือเอาง่ายเลยสินค้าอันนี้ค่ะ มันสิบบาทเท่าเดิม นะ โดยที่อ่ะอันแรกนะคะเรามาดูเลยนะครั้งแรกเนี่ยค่ะเราซื้อครั้งแรกนะเราครั้งแรกนะเราครั้งแรก เราซื้อสินค้าเนี่ยสิบบาทนะสิบบาท เราซื้ออยู่ที่กี่ชิ้นคะดูตรงนี้นี่นี่คือปริมาณนะยี่สิบชิ้นถูกไหม นะเส้นกราฟจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ใช่ราคาเท่าเดิมเลยแต่อาจจะเป็นแบบว่า เกิดฮิต อ่าเกิดฮิตขึ้นมาอาจจะเป็นช่วงแบบโควิดครั้งที่แล้วเนี่ยที่เป็นไงยาย่าเป็นไงคะปลูกต้นไม้กันอ่าให้คิดว่าครั้งแรกเนี่ยก็คือธรรมดาส่วนครั้งที่สองเนี่ยค่ะครั้ง ที่สองแห่ ปลูกต้นไม้ ตามยาย่า อ่าครั้งที่สองเนี่ยค่ะแห่ปลูกต้นไม้ตามยาย่าค่ะอ่านะราคาเนี่ยมันเท่าเดิมอ่าคิดว่าเอาเอาเป็นว่าราคาเท่าเดิมนะ อืม แต่ความต้องการของคนเราเป็นไงคะมันเพิ่มขึ้นค่ะถูกเปล่าถูกไหมถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันเท่าเดิมเลยแต่เราเนี่ยอยากได้ของเพิ่มขึ้นนี่นะคะแสดงว่าดูจากจุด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 ที่ครูให้ค่ะจุดมันเป็นไง จุดมันจะย้ายไป ฝั่งนู้นใช่ไหมคะแสดงว่า เส้น เฉลยแล้วเส้นนะคะ มันจะเป็นยังไง อันนี้ ดี หนึ่ง นะ เขียนไปด้วยนะคะส่วนนี้คือ ดี สอง ค่ะ เราจะเห็นได้เลยถ้าเกิดว่า ปริมาณเพิ่มราคาเท่าเดิมนะคะอุปสงค์จะย้ายไปฝั่งไหนของเราคะ ฝั่ง ขวาถูกไหม เส้นเนี่ยมันจะย้ายไปขวามือของเส้นเดิมค่ะอ่าจำนะคะถ้าดูเลยสินถ้าเกิดเราคิดภาพไม่ออกอะสมมติโจทย์มันมาเลยอะสมมติว่ามันจะบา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 บอกเลยว่าสินค้ามันเปลี่ยนค่ะราคาเนี่ยเท่าเดิมนะแล้วอุปสงค์จะย้ายไปทางไหนอะนะแล้วให้เราวาดรูปเลยให้คิดไม่ออกวาดรูปเลยค่ะเส้นแรกเส้นตั้งเป็นราคาเส้นนอนเป็นปริมาณซื้ออย่างเงี้ยนะอ่าราคาเนี่ยมันเท่าเดิมเนาะแต่ว่าเส้นมันจะย้ายไปทางขวามือในทางตรงข้ามกันเหมือนกันค่ะถ้า ปริมาณลดลงล่ะอ่าเมื่อกี้เพิ่มขึ้นนะแต่อันเนี้ยลดลงนะปริมาณซื้อลดลงค่ะ ราคาอยู่เท่าเดิมนะอุปสงค์จะย้ายไปทางไหนเอาวาดรูปอีกแล้วเจอกราฟอีกแล้วเราวาดขึ้นมาเลยค่ะนะ มาเลยค่ะครั้งแรกเจออีกแล้ว ครั้งแรก สิบบาท อยากซื้อที่ยี่สิบค่ะเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมดีมาหนึ่งเขียนหนึ่งด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้เติมนะคะดีมาหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะอยู่ขวาอ่ะขวามือถูกไหมเสร็จแล้วค่ะ เขาบอกว่าราคามันเท่าเดิมนะครั้งที่สองครั้งสอง ครั้งสองเนี่ยก็ สิบบาทเหมือนเดิมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาเท่าเดิมแต่ปริมาณเป็นไงคะลดลง จากสิบเนี่ยก็เป็นสิบห้าอ่าเส้นมันจะวิ่งไปทางไหนคะ แสดงว่าจากจุดที่ครูลากเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดปริมาณมันลดลง เส้นจะถูกย้ายไปทาง ซ้ายมือถูกไหม นี่เส้นมัน เส้นจะโค้งๆหน่อยนึงนะ ก็คือ ดี สอง นั่นเองค่ะ อ่าเส้นจะทางไปย้ายไปทางซ้ายมือของเส้นเดิมสรุปง่ายๆเลยจำง่ายๆนะคะ จำง่ายๆปริมาณซื้อเพิ่ม ราคาเท่าเดิม เพิ่มไปขวา ลดไปซ้ายค่ะแค่นั้นเอง ราคาต้องจดให้ไหมเนี่ยอ่ะจดให้ด้วยก็ได้อ่ะจำวิธีจำนะคะจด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 ลงไปจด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 นะ อ้าวไปละ ราคา เท่า เดิมอ่าต้องจำก่อนนะดูเลยอย่างแรกไปดูราคาเลย ราคาเท่าเดิม เพิ่มปริมาณนะ มันเพิ่ม เพิ่มไปขวา จำเพิ่มไปขวาไม่ใช่ขาวเพิ่มไปขวา ลด มาลดไปซ้ายแล้วกันจะมาแล้วงงอีกนะ อ้าวแค่นี้เองจำจำจำที่รักจดจดและจำและทำความเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มรู้แล้วว่าจำนะเอาทบทวนอีกทีหนึ่งทบทวนอีกทีหนึ่งนะ ทบทวนอีกทีหนึ่งหาก ราคาเปลี่ยน ราคาเปลี่ยนนะราคาเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนราคาเปลี่ยนเส้นย้ายไหม ย้ายไหมเส้นไม่ย้ายย้ายแค่จุด แต่ถ้าเกิดว่า ราคามันเท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนอะนะอย่างอื่นมันเปลี่ยนแทนนะอาจจะแบบกระแสนิยมความชอบฤดูกาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเปลี่ยนค่ะ ให้จำว่าราคาดูแค่ราคาอย่างเดียวครูบอกไปแล้วนะเศรษฐศาสตร์เขาดูแค่ราคากับปริมาณเท่านั้น ราคาเท่าเดิมปริมาณเพิ่มไปขวา ลดไปซ้ายเอาไปขวาขาวอีกแล้ววะแป๊บนึงนะครูแก้ก่อนโทษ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 ค่ะ อ่า เพิ่มไปขวาขวานะเพิ่มไปขวาลดไปซ้ายแค่นี้เองจำให้ได้นะคะจำได้ทำความเข้าใจเข้าใจหมดเจอข้อสอบปุ๊บปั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 ๊บ ทำได้แน่นอนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะมาดูเรื่องความยืดหยุ่นในคลิปต่อไป นะคะ